ทีนี้โลกก็จะพังพินาศไปหมดแล้ว เราจะเอาธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐออกมาแล้วโลกจะรับได้หรือ นั่นก็ต่างฝ่ายต่างมีกิเลสนี่ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องมีกิเลสนี่ ต้องมีความทะเยอทะยานอยากเห็นไหมล่ะพระครูบาอาจารย์มาที่จะเอาหลักธรรมหลักวินัยออกมาเผยแผ่ให้แพร่หลายมีน้อยที่สุด ส่วนมากก็นู่นไปทำเครื่องรางของขลังขาย รุ่นรวยไม่เลิกรุ่นปลดหนี้ รุ่นเหนือกรรมก็ว่ากันไปเห็นไหมล่ะ นั่นเหลือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้เพี้ยนไปหมดแล้ว ทำพระพุทธรูปขึ้นก็ไปเบิกพระเนตร พระเนตรข้างละล้านนู่น ถ้าใคร ได้เบิกพระเนตรพระพุทธรูป ผู้นั้นจะสว่างไสวไม่ตกในนรกการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่คติที่ดี นี่คำโฆษณา แต่หารู้ไหมว่ามันจะเป็นบาปขนาดไหน ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้า ตาของพระพุทธเจ้าสว่างไสวครอบสามแดนโลกธาตุเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไอ้พวกเรามันตาดีกว่าพระพุทธเจ้านั่นเหรอชาวพุทธเรานี่ จึงต้องไปเบิกพระเนตร อยู่ตำราไหนล่ะ ตำราเตะตำราผี พากันทำขึ้นมาเพื่อทำลายศาสนา หลวงพ่อไม่สนใจใครนะ ไม่พอใจก็ไม่ต้องฟัง อยากจะมาฆ่าอยากจะมาทำลายก็มาหลวงปู่ก็ไม่ได้ไปไหน นั่นพวกเธอไม่ฆ่าไม่ทำลายเราก็ตายเท่าเขานั่นแหละ เพราะจะรักษาไว้ซึ่งพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพุทธเจ้า สร้างขึ้นไปกราบไปไหว้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร เป็นสมมติที่สร้างขึ้นไปกราบไปไหว้ทำไมต้องไปเบิกพระเนตร ทำไมต้องไปสวดยัด พระพุทธรูปให้มีฤทธิ์มีเดช หลวงปู่ก็จะถาม ทำไมจึงไม่ขอบารมีของพระพุทธเจ้า เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าที่30 ทัศบารมีของพระองค์ เห็นไหม แล้วทำไมเราต้องเลิศทำไมเราต้องเลิศประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้า พวกเราได้บุญหรือได้บาปหลวงปู่ก็จะถาม นี่เนี่ยเรียกว่าปัญญาวิสุทธิ เข้าใจหรือยังตอนนี้นะ ที่หลวงปู่เทศนี่หลวงปู่ไม่ได้ไปประมาทจากจ้วงใครนะหลวงปู่พูด เรื่องศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิแต่ก็เล่าให้ละเอียดให้พวกลูกพวกหลานฟัง แล้วทำไมต้องทำ เครื่องรางของขลังนี่สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐเหรอ พระพุทธเจ้ายิ่งมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมากอ่ะถ้าสิ่งนี้เลิศประเสริฐพระพุทธเจ้าทำไว้แล้วกับคณะสงฆ์สาวกนั่น นี่พวกเรามันเลิศประเสริฐที่สุด เลิศกว่าศาสดาของตัวเองนั่นไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าเป็นตั้งศาสนาเองหรือไงก็ไม่ทราบ อันนี้เรื่องนั้นก็ อะไรว่าอะไรเครื่องรางของขลัง ไอ้เขาเรียกว่าอะไรรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกมาโอ้ ค้าขาย จนเงินทองไหลท่วมจะท่วมศาลาแล้วนะ เห็นไหมเขาแข่งแย่งชิงดีกันชิงดีชิงเด่นกันที่ในวัดวารันก็ฆ่ากันแย่งเงินกันที่ ก็เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่นี่ ไปมาทั้งโลกเข้าไปยุ่งอีก โอ้สารพัดก็เพราะอะไรเพราะอสรพิษคือเงิน นั่นแหละพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์อานนท์เห็นไหมนั่นอสรพิษอสรพิษ ก็คือเงินก็คือนี่แหละเห็นไหมพระองค์สังฆราชเนี่ย พระองค์ปัจจุบันนี่ ท่านบอกว่าหยุดทำลายศาสนาเถิด พวกเรานั่นน่ะ ทำไมจะต้องใช้จ่ายเงินทองเหมือนทางโลกเขา หยุดช้า หยุดทำลายหยุดทำลายศาสนาเถิด เห็นไหมพระองค์สังฆราชพระองค์ปัจจุบันนี่ แต่นั้นก็พูดอะไรไม่ได้ก็พวกเราไม่ยอมนี่ พูดไปเถอะพูดจนถึงวันตาย ไม่มีใครสนใจ กิเลสเปรตผีในหัวใจ ของสัตว์โลกมันมีมากอย่าว่าแต่พวกเราเลย แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเตือน เขาก็ไม่ยอมฟัง เห็นไหมล่ะภิกษุโกสัมพีแตกแยกสามัคคีกันพระพุทธเจ้าไปทรงห้ามกี่ครั้งล่ะก็ไม่ยอมฟัง พระพุทธเจ้าพึงขวนขวายน้อยเถิดพระเจ้าค่ะหม่อมฉันชอบเถียงกันจะทะเลาะกันอยู่อย่างนี้พวกพักผ่อนเถิดพระเจ้าค่ะ เห็นไหม พระองค์ก็เบื่อหน่ายนุ่นหนีเข้าป่า จำพรรษาอยู่ในป่านั่นกับเจ้าช้าง ก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปสอนเขาล่ะใช่ไหมล่ะตัวใครตัวมัน นั่น เราเห็นนรกตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น พอเราปฏิบัติธรรมตลอดนี่ เห็นคนล่าเห็นพวกท่านพญายมนายนิรบาลล่าคนไปลงนรก พระเรานี่แหละตกนรกเยอะที่สุด กับอุบาสกอุบาสิกานี่แหละเพราะนี่แหละ เพราะไปเบิกพระเนตรไปแกะหูแกะตาพระพุทธรูปนี่แหละ ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่ง ลองคิดดูนะ ถ้าทำไว้กราบไปไหว้ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเราก็กราบอยู่นี่ ใช่ไหมล่ะ หากไม่มีในพระสูตร แม้แต่พระเจ้าโสกมหาราชก็ไม่กล้าสร้าง สร้างเขาเอาโศกน่นอยู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นั่น หรือจุดที่ประสูติ หรือ ป่าที่พระองค์เข้าสู่มหาปรินิพพาน เห็นไหมล่ะ ทำเสาอโศก ไม่ได้สร้างพุทธรูปไว้นี่ ก็พระเจ้าอโศกมหาราชนี่ไม่ทราบว่าพระพักตร์พระพุทธเจ้าเป็นแบบไหน กลัวสร้างแล้วจะเป็นบาปนะ ถ้าเกิดพระพักตร์บิดเบี้ยวผอมไป หรือขี้ริ้วขี้เหร่ล่ะเราจะไม่เป็นกรรมต่อภพต่อชาติไม่มีวันที่จะสิ้นสุดเลย เข้าใจยังที่พูดให้ฟังนี่ นี่คือปัญญาวิสุทธินี่ แยกแยะให้ละเอียดเพราะเคารพพระพุทธเจ้า ที่พูดให้ฟังนี่ไม่ใช่ว่าประมาทใครนะ ตำราก็ยกไว้ก็เคารพ ศึกษาไปก็ให้ใช้ปัญญาอย่างนั้นปัญญาวิสุทธิไม่เกิด ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลไม่สามารถทรงบุญทรงกุศลได้อย่าว่าทรงมรรคทรงผลเลยทรงบุญทรงกุศลก็ทรงไม่ได้ นี่เป็นทวีปทั้งสี่เราก็ศึกษาดู นั่นน่ะ เราก็ไม่ได้เชื่อเลยเราก็ไม่ได้ค้าน แต่ถ้าพระสูตรไหนเป็นการประมาทพระเจ้าเราค้าน ในใจเราแต่เราก็ไม่ได้ค้านไม่ได้ทำลายตำรา ผู้ที่เขียนไว้ก็เขียนตามสติกำลังปัญญาเท่านั้นเราจะมีปัญญาไหม นั่น ตำราศึกษาแล้วต้องมีปัญญา ไม่ใช่ว่าศึกษาแล้วโง่ เขาเชื่อไปเลยหรือค้านไปเลย อย่าพึงเชื่อหรืออย่าพึงค้าน ลองประพฤติปฏิบัติดูตามตำรานั้นสมควรเชื่อก็เชื่อไม่สมควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ก็เลยพูดให้ฟังเรื่องศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิและธรรมภูต่างๆที่หลวงปู่ได้นำออกมาเผยแผ่ในยุคปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ มีคอมเมนต์มาว่าหลวงปู่นั้นเขียนเอา โกดหาถ้ำไม่เห็นมีนี่ ไม่เห็นว่ามีถ้ำที่ว่าดึงจะสละเป็นสละตายอยู่ถ้ำนั้นต้นไม้ต้นนั้นเป็นยังไงโอ้ใครก็เขียนได้ ไม่มีใครรู้ก็เห็นนี่เขียนว่าอยากเด่นอยากดังใช่ไหมวะ เราก็เลยนำเราลูกศิษย์ลูกหาไม่กี่คนที่พอว่างงาน เอาถ้ำเอาสถานที่ต่างๆที่หลวงปู่ไปภาวนาหรือในสมัยธุดงค์ออกมาเผยแผ่ เท่าที่จะทำได้ ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละอยู่ใกล้บ้างอยู่ไกลบ้างอันนี้ก็เหลือเยอะ ว่างวันไหนเท่านั้นแหละที่จะพาลูกไปถ้าไม่ว่างก็หยุดพักทำงาน ไม่ได้รีบร้อนอะไร ถ้าไม่ตายก่อนงานจะสำเร็จได้ถ้าตายก่อนก็คือจบตรงนั้นเพราะสิ่งที่เราออกมานี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจของผู้ที่ มีจิตใจที่มีความเชื่อความเลื่อมใส แต่ในบางครั้งไปเชื่อครูเชื่อบาเขาให้ก็เลยหลงไปตามครูตามบาตามหมู่ตามพวกก็เลยประมาทหลวงปู่เขาให้ จะเป็นบาปเป็นกรรมสร้างบาปหามหามต่อภพต่อชาติไม่มีวันที่สิ้นสุดหลวงปู่จึงนำสถานที่ต่างๆจะเป็นถ้ำลิเจียถ้ำทิวดึงดาวดึงหรือถ้ำแสงเพชรโขดเขาต่างๆป่าต่างๆที่จะเอาออกมาเผยแผ่ให้แพร่หลายต่อไปเพื่อยังพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงและยังผู้ที่มีจิตใจที่มั่นคงในพระรัตนตรัยในภาคปฏิบัติก็จะได้เข้าใจว่าหลวงปู่ไม่ได้ลวงโลก ไม่มีคำว่ามุสาใดๆทั้งสิ้น หลวงปู่นี่นะถ้าไม่จริงหลวงปู่จะพูดถ้าไม่จริงหลวงปู่พูดทำไม คำไหนที่พูดขึ้นต้องเป็นสิ่งที่จริงทั้งนั้นเพื่อประโยชน์โดยส่วนรวม หลวงปู่ไม่ได้พูดเพื่อตัวหลวงปู่เองนะ พูดเพื่อส่วนรวม พูดเพื่อพระพุทธศาสนาให้ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้พูดเพื่อตัวเองอย่างนั้นหลวงปู่ก็สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่กุฏิวิหารใหญ่เลยสิทำไมต้องไปอยู่กับกระต๊อบเล็กๆอย่างเงี้ย ความอยากเด่นอยากดังอยู่ที่ไหนหลวงปู่ยังไม่เห็น ว่ามันเป็นลักษณะไหน มีแต่ความเบื่อหน่ายอยู่ทุกการทุกเมื่อ แต่ก็ต้องทน เพื่อทดแทนบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของสมณะโคดมพุทธเจ้า เราได้ดี เราได้อยู่ดีกินดีเพราะพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุ เวลาเราเพียงพอแล้ว รู้เห็นสิ่งที่สมควรที่จะเอาออกมาเผยแผ่ให้แพร่หลายทำไมจึงปิดไว้ นั่นแหละ เปิดหูเปิดตาผู้ที่มีบุญบางที่เราก็หนึ่งในจำนวนนั้นในสมัยก่อนเราเป็นฆราวาสไม่มีพระพูดให้เราฟังนี่ สิ่งนี้น่าจะพูดให้ฆราวาสญาติโยมฟังบ้าง เขาจะได้กระตือรือร้น ฮึกเหิม ในภาคปฏิบัติ หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหรือหวังสร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิฟังพิจารณาไตร่ตรองแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติลูกก็จะฉลาดเองขออนุโมทนาด้วยสาธุ หมู่ทวยเทพทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญวิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญพญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญต่ำสุดถึงนรกทุกขุมพญายมราชนายนิรบาลพึงสาธุการอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันสาธุยะทาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิจจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยาดุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุมัตตวาอาเนกันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิตนังลาภังโสติปะกยังสุขังบลังสิริงายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวาสันตวัสสาจังอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบัมพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต กลับไปเลือกดูไป